สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานอีหลายุกิลูกสาวคนเก่งไปเล่นที่งานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้มาด้วยชุดใหม่นะคะ สีฟ้าสดใสมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เราไปรับชมบรรยากาศของงานกันค่ะ
สาบานนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาทิ้งเลยพี่จ๋าอย่ามาทิ้งเลยอย่ามาเยอะๆก็เคยยั่วยั่ว หน้าคุณค่าคุณอย่ามาน่ารักก่อนสงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนคนว่าจึงกลับไปนอน สงสัยอาจไม่เห็นใครก่อนสงสัยอาจไม่เห็นใครก่อนเอามานอนที่เล่นหน้า ขอแค่ยิ้มละทุกเมื่อยังเห็นว่าจะเป็นมายอยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยทั้งสนองสนในสุขเคยไปเที่ยวมาเห็นหน้าสาวคอยยังไงเห็นหน้าสาวคอยยังไงน้องไอ้ดอกยิ้มละแพงไว้คนเดียว ยิ้มเดียวมาเห็นหน้าคงติ้งจะซึ้งไอ้ติ้งหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยน่าจะคอยจะกลัวเด็กน้อยน่าจะคอยจะกลัวจึงว่าฉันลงก็เป็นของมันไทย อยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้ห้ามพันเลยเพราะเราจะคุ้มข้างน้องเอ๋ยจะเด็กไปเจอก็ลงใจใจมาเห็นน้องเอาของต่อมาเห็นน้องเอาของต่อน้องมาขอเราไปอย่าทิ้งให้ก็เอา ผมกลับลงสาบานหน้าสารสาบานจะขอที่คารวะสมอจะทิ้งขอหลอกว่า ในนามใครเป็นสักทีพูดที่บ้าข่าวเทวายังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ความลงบอกว่าเห็นในกายว่าลงพันละตายก่อนป่าป่าสันนี้ใช่เคยตายนะข้าคงปองยังจะได้ น้อยน้อยเอ้ยน้อยจะพูดน้อยปิ้งปีนน้อยปิ้งปีนนั้นบ่มีสาวเสียสิ่งของบ้านบางงานก็ยังบางงานก็ยังไกล ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ แฟนเก่าสารคามวันนี้แฟนเก่าสมุทรสาครมีบ่เนาะ
น่าจะเยอะอยู่นะฮะวันนี้ เลือกเอาเลย
ไกลจากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมอย่ามาถึงหัวใจก็ยิ่งห่วงหาสารคามมาอายเคยได้สบตา เที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความเสื่อในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้า คิดถึง คนนั้นคือหน้าคนเคยพาเที่ยวคนนั้นคือหน้าคนเคยพาเที่ยวไกลกันพอเดียวกันยังได้จะมาจากเมื่อนั้นเราเดินสีปีกาลชายังพอเบอร์ไปจะโทษกระบอกใจคนเฝ้ารอคอยมาบุญละไกลกันแต่บุญบ่เคยได้ข่าวข่าวจำสาวบ้านไกลได้บอกขอคนรูปหล่อน้องสารคามหรือมีสาวงามไกลกันมาเคียงคู่มันและดึงใจคอยหาคนไกลเห็นหน้าประจำเลยไม่คิดหน้าผู้สาวคนบ้านไกลท่านเป็นไปได้อย่าโทรมาสุขาเป็นไปได้อย่าโทรมาสุขาละเมียดวงอยากคงยังอยู่เรื่องราวผู้สาวบ้านไกลใจบุญงานละข้านาโดนขโมยมาอีหลีรอข่าวจากอายบ่มี รักเขาจะอายบ่มีนะมันมากี่กับผู้บ่มีสองเอาเพราะว่าเราหัวใจมันเศร้าเพราะว่าเราหัวใจมันเศร้าสิ่งเขาเป็นแค่แต่เก่าสงสารรักเธอเป็นของบ่อยากเมาน้ำดอกผู้อยู่ไกลพันแม่ยาเดือดสิหาไกลแม่ใส่แม่ยาเดือดสิหาไกลแม่ว่าสนบ่แค่ว่าไกลเออคนไกลเอ้ย
ฟอนไว้พี่น้องฟอนไว้เด้อ
รับหักที่วังสามหมอค่ะ
เม็ดเล่หมอลำในช่วงแรกๆกับน้องยูกิไหทองคำแล้วกันนะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
จัดไปเลยน้องสาว
วังสามหอที่เราเคยก่อรักรักแน่นอาถ้อยคำวาจานั้นยังจะมาเหลือวันไม่เลือนนานกี่ปีกี่เดือนเป็นห่วงพี่จังหนุ่มวังสามหอยังหายังรอวันพี่มาขอฟันคงเป็นจริงหากยังไม่ตายขอให้พี่ชายและโบวังสามหอ น้องนี่ยังเฝ้ารอหรือว่าดวงใจที่ถูกใครแอบอิง ยังมารักพี่จริงถึงพี่ไม่เคยอยู่ไหนก็ตามไม่มาอาบน้ำที่วังสมอนั่งรอเหมือนเดิม อ้าว เนี่ยพี่จ๋าก็มาหาน้องหาน้องจะมาพัดท้องเรื่องไกลเสียเฮิมพอวีระเพิ่มไผ่หน้าแง่เงาข้าว่าเจ้าละไปอยู่ใช่ไหมข้าว่าเจ้าละไปอยู่ใช่ไหมละมีเมียทางการบอกมาอย่างน้องจนไม่มองว่าเขียนมาบ้านพ่อจักเมื่อยกระดองเงินอายบ่เห็น ตกยามแรงเย็นเย็นน้องไปนั่งริมวังสมอ ฟังเราเคยเคียงล้อแต่บัดนี้ไม่มีแมงเอาน้องอยากลาโทพี่ยังสอแต่พันสะโพกไม่มียอชูเขาก็มาตาเสียดายมันเจอ ขอบคุณค่ะ เนี่ยพี่จ๋าวังสมอยังรอคนพี่เห็นแม่ขับพี่มันพอรักกันจับตอนนั้นละตาฟังลิ้นนอกจับตอนนั้นละตาฟังลิ้นนอกสาตามองอย่าคิดระเบิดเพื่อนสุดจริงสองกับสิ่งแนมมังพันสามละยังกระดักซึ่งเหมือนน้ำละคนสัตว์มากลงละยังบ่อกหักสัตว์มากลงละยังบ่อกหักมันก็คือของหักอีนักกับอา พักละอาย ไอ้มาพังจอ ยาวไปกับพวกเราในช่วงแรกค่ะ เอามาแล้ววะ
เมื่อนี้มีผู้ใดเรื่องหูซิดมากบ่น้องพี่น้องสมุทรสาครเนาะ
อันนี้ลืมไหมคะ
ไม่ได้ใส่ครับ
โอ้ เฮ้ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หูดมาชอบคือขักแน่นอนสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหางแค่น้องโอ้ ละนะ
หุยหุย
ปาผู้เบา
เอฟ ซี แดนเซอร์ฮะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอหกสี่เย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอหกสี่เย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคุณรูปหล่อ
ลืมอะไรครับ
ลืมหัวสิบลืมหัวสิโอ้ ละนะ
ไหนตรวจเช็คซิลืมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลืมหรอกขอบคุณค่ะ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ละนะขอบคุณค่ะ
โยกไว้โยกไว้
ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
พี่เสื้อแดงได้ใส่มาหรือเปล่าฮะ
ใส่แล้วพ่อของพี่
โอ้เออเอินพิษเอินพิษ เราสงักเลยได้เอินพ่อพี่
แดนเซอร์ชายได้เนี่ย
สุดยอดเลยฮะแดนเซอร์ชายยูกิคนต่อไปฮะ
อะไรนะคะ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่พูดมาชอคือขักแท้นอ สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นหากแค่น้องโอ้ ละนะ
วันนี้ไม่ได้ใส่สีขาวครับ
สีอะไรคะ
สีครับกินน้ำด้วย
โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอหกสี่เย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะหกสี่เย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคนรูปหล่อ
ยังไง
ลืมหัวสิบลืมหัวสิโอ้ ละนะ
โอ้
ของแท้ของแท้ โอเค โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 หัว
โยกมาโยกมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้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 
เอาใจสิเพนะ เฮ้ เอายังไงพี่ บางครั้งบางแห่เทลาคิดจังไหนก็ให้บอกมาบางคิงบางหุ่นบางหาหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังใดก็ยังเปิดความในใจอย่าเพียงสิได้เจ้าไข่แหละแต่ละผู้ใดมาแนมเบิ่งแต่ละผู้ใดมาซ้อเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่าพอแต่คิดลังเลอ้าวแต่ละผู้ใดมาแนมเบิ่งแต่ละผู้ใดมาซ้อเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายก็ยอมสิเปแต่อายเนี่ยมาแกออเนี่ยไรอะมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ อายเนี่ยมาแกออเนี่ยไรมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายเนี่ยมาแกออเนี่ยไรอะมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายเนี่ยมาแกออเนี่ยไรอะมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ อยากรู้ที่จ้องมาที่ส่งตาอยากรู้ว่าคิดยังไง
หุยหุย
อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลองถ้าแค่จ้องแค่มองแล้วพี่ก็ลา
เฮ้เฮ้
ถ้าคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง
โยกไว้ใส่ไว้ครับน้องนางหางเครื่อง
แม่ละบุรีมาแนมบังแม่ละบุรีมาซ้อมบังถึงอาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลอ้าวแม่ละบุรีมาแนมบังแม่ละบุรีมาซ้อมบังสิหักปานใดก็บ่ได้หักอายก็ยังสิเตแต่อายเนี่ยมาแกอ้อเนี่ยไรบังมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายเนี่ยมาแกอ้อเนี่ยไรบังมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายเนี่ยมาแกอ้อเนี่ยไรบังมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายเนี่ยมาแกอ้อเนี่ยไรบังมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
พี่น้องสมุทรสาครโยกไว้ใส่ไว้ในช่วงนี้แล้วกันนะ เฮ้เฮ้ ด้านหลังขยับมาข้างหน้าได้นะครับผม เราจะอบอุ่นไปด้วยกันนะ
แต่อายเนี่ยมาแกอ้อเนี่ยไรบังมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายเนี่ยมาแกอ้อเนี่ยไร มาได้หัวสิเพอ้าวสิเพสิเพ แต่อ่อนแอมาแต่อ่อนแอมาได้หัวใจสิเพอ้าวสิเพสิเพ แต่อ่อนแอมาแต่อ่อนแอมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
ลาลา พี่เสื้อแดงใจสิเพหรือยังฮะ
สู้ไหมสู้ไหม
สุดยอดตั้งแต่เพลงแรกแล้วครับผมคนนี้ยอมเขาไปเถอะ
รองเท้าก็สีแดงด้วยนะ
ครบอ่าคุมธีม
คุมตีม
ยุคนี้จ๋า
จ๋า
มีสบู่ปะ ตอนนี้ไอ้เปียกไปเพื่อทั้งตัวเนี่ย
ว่า
เอออ่าสมุทรสาครเอาสบู่ให้เราได้นะฮะ
ของฝากเหรอ
เอออาบเลยตรงนี้
เอาฝาเมียมาเลย
เฮ้ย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 โยไปโยไป
โสดไหมผู้ชายหน้าหานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อคำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หลอกสังใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยา สู่ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เมียเบาสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจมังใจมังลับลับลอลอน้องละว่ามาแล้วเชิญอย่ามาพบสอดมันก็ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสี่ห้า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 เด้ออายเอ้ย ป่าไปป่าเมียมา เอาเถอะ ป้าส่วนย่องแม่ ว่าย่องละวันส่วนตึกเลย สุดยอด
เพื่องานนี้โดยเฉพาะฮะ
ยังไงพี่ ตามเมียมาเลยตามเมียมาเลยอายใจมังใจมังหลับหล่อหล่อน้องแต่ว่ามาเชิญอย่ามาพบสอดมันว่านี่อายเอ้ยอยากได้อีหลีปากเมียพี่มาเลยสี่ห้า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 เด้ออายเอ้ย เอาไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำเมื่อจังสิ พี่จ๋าอย่าหาทำเมื่อจังสิ คำอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอา ใจแม่นบ่นอสิอยากเฮ็ดบ่ละคำมาขอไว้ถ้าอายมีใจให้ทำมาตาม ป่าเมียมาเลยอย่าร ฟ้าฟ้าไม่เมียมา โลดเดออา
โยมาโยมาเฮ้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  คนโสดสมุทรสาครโยกไว้ฮะ
สาวนครพร้อมไหนค่ะ หัวแล้วเหรอพี่ โอ้ สู้นะสู้นะ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยเก้าสิบพอดี
โอ้โหสูงมาก
คนบางร่างเพียวอลองชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี
โคตรรวยเลย
ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บางเขามาในงานเขาพรรษาน้ำพอ บรรยากาศทำให้สองตาสางสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอาไหน ต่อจากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นา
ยังไงยังไง
เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม
โอ้
ความเร็วจอสีมาพอตาหายคือ ความเร็วจอสีมาพอตาหายคือซึ่งพ่อแม่พวกสุขวานเนื้อเสือใจ จนมาได้ จนมาได้เขามาเที่ยวงานมันเพราะมันตัวบ้าใจอ้าวคอยพอล้นเลย เขาชอบเล่นในหัวเต้นแล้วแต่หัวค่ำ เขาชอบเล่นในหัวเต้นแล้วแต่หัวค่ำกูเขาทำมาปวดปีเดี๋ยวนี้ผ่านไป จนมาได้เวลาดวงตีสามจนถึงยาวสิมาน้องก็มาจอดมาเลย นั่งตกยุครุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเชนะซักน้ำตาจะเปียกเพลอแฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืน ตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมง หรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกคืนสลาบกลับไม่ไหว ออกค่าโดยสารสาวนครมานั่งแล้วรวมนั่นเลยปัง อายให้บุกจุ่มกันมาหอมานับแฟนผู้โกพอสูถึงสักแนวเห็นหูแล้วละมองอยู่ทางใดเอามาที่งานใหม่ ก็ยายนอคือนบานเออเออเออ ยายเล็กสมุทรสาครส่งเสียง เยลันอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้วัยจะพอดี พอทุกข์มาตรงกับแม่โมเพื่อกายแล้วฉันแถวเรียงลายมาไปดูของดี พอลงสาวออกมายามราตรียาลันโซพีก็ออกมาที่เต้นรำ ชีวิตยายลันนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู่คนทำเก็บงำมาหลายปี ก็ทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงละลายต้องทำเพลงให้ได้จังหวะเรียง ยักยานละสายเอวก็ดีสร้างที่หัวดีได้เธอละกี่กันตา โอ้ โอ้ ละนา เอ๊ะ บัดนี้อย่าลังแกเรา ผมยาวสีขาวก็จำ บนเรียวแรงก็รังมีลูกน้อยนางพันมีเอาใจ เป็นอาชีพต้องไปการโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาละแฟนจะเจ้าจะสั่งใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโป่ง เอาแดนเซอร์ เย้ เตะกันอีกไหมวันนี้ เฮ้ยอ๋อ
หุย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 
ขอบคุณค่ะ
โยไป
หมดนี้อย่าลังแกเรา ผมยาวสีขาวเบาจัง หมดเรียวแรงก็รัง มีลูกน้อยนางฟังวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องไปการโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาละแฟนเป็นแถวยักษ์สั่งใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้าน เสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สุดยอดทุกท่านเลยวันนี้
ครับผมน่ารักมากๆเลยฮะ
ขอบพระคุณมากๆโอ้ขอบคุณวันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะมากเลย
วันนี้หลายโซเชียลนะฮะทั้ง TikTok YouTube เลียวมาเต็มเลยนะฮะวันนี้
จากจากช่องไหนกันบ้างคะ
โอ้ หลายช่องนะเนี่ย
ฮะ อะไรนะคะอันนี้อันนี้ช่องไหนคะ
ช่องอะไรครับ
คะ คลิปเด็ด
คลิปเด็ด
โอ้อันนี้ล่ะใช่ไหมอันที่กระโปรงหนูเปิดนะใช่ไหมเออ
เอา
มาแล้วจำได้ทุกช่องนะที่รักนะขอบคุณมากๆที่
นั่น เออ
support ผลงานหนูด้วยนะคะไหทองคำมาบอกมือนี่ไหทองคำ
ครับผม ให้ต้องข้ามเลี้ยวผุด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 ให้ต้องข้ามเลี้ยวอยู่ผุดเออผุดอ่าเตรียมตัว
ไหน อ๋อขอบคุณนะคะบอยูทูบไหทองคำอยู่ไหน
เอา ยูทูบ ให้ต้องข้ามกับอยู่พุ่นเดี๋ยวพุ่น
อ่า
พุ่นอยู่ในมุมมืดพุ่น
มานะผู้ใดมาเนี่ยเนาะนี่ทีมงานเดิมไหมคะ
อ่า อ๋อ
ทีมเดิมไหมพี่
ไหทองคำมีหลายทีมนะฮะ
เดี๋ยวขอซองเบื้องหน้าซะก่อน
ทีมสอง
ทีมทีมสอง
อ่า
เจอกันเลยวันนี้
เดี๋ยว
ทีมทีมแรกเราแกงไปแล้วไง
นานเตรียมตัวเลยใช่ไหม
หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นไหทองคำเลียว
เฮ้ยคนดังนั่นน่ะคนดังนั่นน่ะ เจ้าของผลงานเพลงอันนั้นเด้หมูไม่มีสิทธิ์
หมาพ่อมีสิทธิ์
หมาหมาเออ
โอ้
นี่ละคนนี่ละบอลไทยก็เลยบ่ได้ไปบอลโลกย้อนเล่าล่ะเพลงเล่าเออ
อ๋อ อยากฟังสักท่อนไหมคะที่รัก
อ่า
นะเอาขออนุญาตนะคะเอาส่วนๆให้พี่แล้วเนี่ยค่ะ
สดๆเลยไหมฮะพี่นกแก้วครับผม อ่าสดๆให้เจ้าของผลงานเพลงหมาบ่มีสิทธิ์นะฮะ
อ่าป้าดมันนี่เป็นเกียรติหลายมาเป็น
อ๋อ เอา
มาทายน้องยุกิ
บ่แม่นไอไอบอลแค้นบ่เป็นเกียรติไลน์นะ
ฮะ
เอา
สามีกันเล่นเนาะเจ้าเด็กก็ได้โอ้
เออให้เล่นเนี่ยบ่ได้พอกันโดนกินฮอด
ย อ่าเสียงปรบมือให้
สวดสวดครับผม
ค่ะ อ่า
มามาลูกพี่ลูกพี่อ่าให้ให้เราให้เรายืนยืนยืนตรงกลางเออ
มี เอฟซีบ่เบอร์นี่ เอาสวัสดีพี่น้องสมุทรสาครเนี่ยไอ้
สวัสดีครับ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
โอ้
อ่ะให้วะ
นั่น
ให้ปะ
แมนแมน
นะครับ
เออ
ผมนกแก้วกาฬสินธุ์ไหทองคำครับเจ้าของเพลงหมาบ่มีสิทธิ์ผู้ใดเคยฟังขอเสียงนะครับ
โอ
อ่าแฟ้นคลับเยอะ
คนที่เคยฟังแสดงว่า โตกันหมดแล้วนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> เป็นเพลงที่เพลงนี้สิบห้าปีแล้วครับ
โอ
น้องโยเกะเพิ่งสองขวบ
้ นั่น สองขวบ
สองขวบ น้องโยเกะเพิ่งสองขวบนะครับครับผม
ครับผม
ให้บอลไทยได้ไปบอลโลกสิบ่ง่ายก็บอก เจ้าบนแนมบังกันพ่อตา วาสนามาวัดมาวอ ลุ่มก็ใสซ้ำสิได้ดมโลกยังบ่มีปัญญา อ้าวเฮาเฮาฮอนฮอนตอนเจ้าบินผ่านจนเอ็นขอสถา เจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นนาวัดโตหนึ่ง บุญบ่ถึงเครื่องบินมีปีกบิน ไผสิอยากงา เคียงข้างมา วัด โอ้โอ้
ปรบมือสวดๆครับผมนี่คือเจ้าของผลงานเพลง
ครับผม ขอบคุณน้องยูกิด้วยนะครับขอบคุณน้อง
หมาบ่มีสิทธิ์นะฮะโอ้ยขอบคุณเป็นเกียรติหลายๆครับไอครับผม
บอลยูนาด้วยนะครับขอบคุณนักดนตรีทุกคนนะครับมันนี่เล่นได้น้ำเสย
อ้าวกับของแท้อยู่แล้วเพลงเขาดังเออ
เมียนบอก ขอบคุณหลายครับ
สวดๆครับพี่น้องขอบคุณพี่นกแก้วนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นกแก้วกาฬสินธุ์ด้วยป้า เอฟ ซี หลายเด้อเมื่อนี้
โอ้ยผุ่นเกิดอัน
โอ้
สิบห้าปีใหญ่พร้อมเล่าเบิดแล้ว
หนูได้สองขวบ
<laughs> นั่น ก็เด็กน้อยมากๆเลยนะ
แต่ แต่แต่ก็ยังทันเพลงพี่นกแก้วเหมือนเดิมยังได้ลองอยู่เลยเพิ่นเปิดยุวัดในนี่ลองน้ำเสมอ
เออ เดี๋ยว ออกมาสองขวดในห้องเลยแมันบอกเฮาเฮาฮอนฮอนเลยกับเลย
เอาไปกันลองเพลงแต่สามขวบคนนี้เดี๋ยวนี้
โอ้เอ้ยนั่นนี่คือ้ที่มาที่ไปของยูกิไหทองคำนะฮะ
ไอ
ไม่ได้เจอหน้าตากันหลายวันนะคะเต้าพี่กับเต้าน้องเล่นมุกกันตลอดทั้งงานเลยนะคะ สนุกสนานมากค่ะ งานนี้นะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ชาวสมุทรสาครน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเราเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะของลูกสาวคนเก่ง แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งหลายนะคะ ก็ชื่นอกชื่นใจได้แล้วนะคะ ลูกสาวกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมแล้วนะคะ อีหลายุกิเป็นคนเก่งนะคะ แอดเชื่อว่าน้องต้องผ่านพ้นอุปสรรคและเรื่องราวที่รบกวนใจน้องไปได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์น้องด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ